สวัสดีค่ะเห็นถามเลย
ครับ ครับ
โอเคใช่ไหมคะ
ครับ
โอ้ยขอบคุณมากค่ะ
ครับ
สนุกไหมอ่ะ
สนุกมาก
เก่งมาก
เก่งมาก
เก่งมากเลย
เจ็บคอไหม เจ็บคอไหม บทเยอะมาก
เก่งมากเลยอ่ะ
กระเด็นเอง
กระเด็นจริง
มันต้องเปิดเองมันกระเด็นเฉย
อันนี้ไม่ได้ตั้งใจใช่ไหม เก่งจังเลย หัวล้อจะ รอบหน้าเปลี่ยนกางเกงเลยนะ
ดูรอบหน้าไม่หาแล้วแหละรู้หมดแล้วอ่ะ
ทำไมอ่ะ ไบร์ทนี่3 รอบนะ
โอ้ย
3 รอบ นี่3 รอบ 3 รอบเหมือนกันนี่3 รอบนะ
ไปก็เก่ง
เออ
ตลกอ่ะสูงเฉยเลยอ่ะเรียกว่า ก็ถอดรองเท้าแล้วไอ้เจี๊ยบก็ถอดรองเท้า
ไปหาเนทก่อน ไปให้เดี๋ยวไปให้พี่เฟิร์น
ได้นะ
เดี๋ยว ครับ
เยี่ยมมาก ตั้งเป้า
เอาไปลูกอ่ะ
ครับ
พรุ่งนี้ก็มา
อะไรนะ
พรุ่งนี้ก็มาครับ ฝากด้วยเนาะ พี่ค่ะ
หายตื่นเต้นแล้วใช่ไหม
อะไรนะ
หายตื่นเต้นแล้วใช่ไหม
ดีไม่ลืมวันนี้
จำบทเก่งมากอ่ะจำบทเก่ง
อะไรนะ
ทำเป็น
ยังไงแชมเปญพุ่งอ่ะ
พุ่งเอง
จริงๆมันต้องเปิดตรงนู้นใช่ไหม เขย่าเยอะเกิน
ตกใจป่ะ
เหมือนมันไปทางนี้
มันพุ่งได้ตลอดพอดีเลยอ่ะ
แต่มันก็โอเคนะแต่มันก็ไม่ได้โดน
มาข้างหลังก็ได้ ไปแล้วนะเข้าไปก่อนนะเจอกันข้างหน้าครับ
ชัดบ้างหรือเปล่าไม่รู้รัวอย่างเดียว